โอ้ชิตัดตี
สวัสดีครับผมวันนี้ก็ พามาตีมิ้นนะครับ รังนี้จะอยู่โลกๆนะครับผม ตอนนี้แม่ก็หากินไม่ค่อยเยอะแล้วครับ ครับผมเดี๋ยวเราไปตัดกันเลยครับ เหมือนน้ำแบบถ้าอย่างย่อยนะเพื่อน
อืม
ถ้าอย่างย่อยนะ
อืม
เดี๋ยวต่อไอ้ตอนนี้ก็คือพอก่อน โอ้โหหัวน้ำแบบย่อยขนาดครับโอ้ เป็นลิงนี่ โอ้โห
พี่ตาขาวจั่วเลย
ขาจ้วเลยเฮ้ย เฮ้ยมาดูใกล้ๆเฮ้ยโอ้โห ดูดิ
ดูใกล้ๆนะ
ใช่ขนาด
จั่วเลย
ไปไป
น้องจับไป
อืม ตอนเห็นน้ำแบบไปแล้ว
ตัดหัวน้ำมัน
โอ้หนักขนาด
อย่างเยอะ
โอ้โหโอ้โห โอ้โหยังย่อยครับ นี่ผมย่อยก็แคนตัวอีก
เดินเริ่มเลย
งามครับ อันนี้ผมจะแค่หัวน้ำแหวนนะครับ ตัวอ่อนเดี๋ยวผมจะมัดไว้นี่นะครับ แล้วก็พอไปที่มัดตัวอ่อน
จะมีมันมีหมูนะป่ะ
ตัวอ่อนมัดนี่แหละ
มันมันแป่งก็หัวน้ำหวานอย่างเดียวนะ
ฮะ ลองดูเลยว่าตัวอ่อนจะมีวะ
นี่มันแป่งก็หัวน้ำหวานอย่างเดียว
ว่าตัวอ่อนมีก็ครับ ตัวอ่อนจะมีไหมนี่ตัวอ่อนจะมี เอ
มีหน่อยเดียว
อ ดูครับ
มันแป่งหัวน้ำหวานก่อนนะ มีทางนี้
รังนี้ตัวอ่อนไม่ค่อยมีนะครับเดี๋ยวแต่ผมจะลองมอดไว้ครับ เพื่อว่ามันจะสร้างหัวน้ำหวานมาอยู่ก็ครับ จะเปลี่ยนก็เท่านี้เอาเนี่ย ดูแล้วมีต้องหัวน้ำหวาน หยอดทิ้งครับ เออตัวอ่อนมันจะมัดได้อยู่ป่ะ
เอาไงชิมเลยบ่
น่าจะมัดไปได้แล้วปากคนนี้แหละ
เอาไงชิมเลยบ่
โอเคมั้งมันจะมีอะไรเงี้ย มัดไปได้แล้วมันมีตัวอ่อน
อืม
อันนี้ผมมามัดแล้วครับผมพอดีว่าตัวอ่อนไม่ค่อยมีครับ
ขี้กับชิก็มีนะ เกสรมา
ดูครับ
อือหือ
นี่ครับ หัวน้ำแบบงามครับ ไปครับผมเดี๋ยวไปหารังที่สองต่อครับ